เดี๋ยวนะ เปิด warehouse ตัวนี้กัน แล้วก็ สร้างบ้านเพิ่มก่อน 4 หลัง ต้องสร้าง 8 เพราะว่าเดี๋ยวเราอันนี้ไปอีก เอ้ย ต้องสร้าง 5 เพราะเดี๋ยวนี้ไป 5 หลัง เป็น 1 2 3 4 5 อ๋อ อุ้ย มือลั่นจริงๆครับ 6 ก็ถนนขึ้นตรงกลางไป ยังไม่ถึงนะ โคตรไกล 19 แล้วก็ 13 โอเค เดี๋ยว ส่งของเสร็จต้องกลับมา <laughs> กลับมาเอาของ แล้วก็ไปส่ง เป็นการค้าขายที่ทรมานทรกรรมตัวเองซะจริงๆ ไฟไหม้ พนักงานดับเพลิงลูก ลุยลูก ลุย ดับเพลิง เยี่ยม โอ้โห แต่ละมื้อแต่ละเดย์ มีแต่
My curiosity's gone from far and wide.
โอ้ เจอมาดาม
But I'm
ไคน่าเหรอ อยู่ทางนี้เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรมันมีให้ ผมทำ
I heard a whisper you took
เยอะแยะไปหมดเลยเว้ย เอา quest เสร็จแล้วอ่ะ เรียบร้อย โอเค มา เรือมา อันนี้ <laughs> โอ้โห 7 นาที
You're as good as your word.
ทันหรือเปล่าวะ ไฟก็เสียงไฟไหม้ก็ระทึกซะเหลือเกิน เดี๋ยวนะยังไม่พออีกเหรอ เดี๋ยว อยากปรับบ้านก่อนนะ อัปเกรดบ้านก่อน อัปเกรดไม่ได้เลย
Oh, we're in a good spot.
ขาดเสื้อผ้า โอ้โห แสดงว่าเนี่ยเราไม่พอ เนาะ ไอตัว นี้เราไม่พอ ชิป ตัวขนแกะไม่พอครับ เดี๋ยวทำ เพิ่มเงิน
What brings you here, Master?
1 2 3 โอเค แล้วก็ต้องเพิ่ม หมู่บ้าน เพิ่มบ้านลงไปอีก 1 2 3 4 5 6 ยังขาดอีก 3 ไม้หมดแล้ว
Workforce shortage.
โอ้ผมว่าไม่ทันว่ะ ส่งไม่ทันแน่เลย อันนี้ก็ ขอ quest แล้วกัน
Are you committed yourself?
โอเค
The cloud.
มี quest ไหม
Oi! Everything's on hold till you get back.
อ๋อ <laughs> ยังอันนั้นยังเป็น quest อยู่
So sweet of you to offer, but my regulars have all in hand.
Take photo โอ้โห เซอร์อาชิบาลเบรกเดี๋ยวนะ อยู่มุมนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไป แต่ว่าที่นี่คือที่ไหน
Just browsing.
มาดาม คาฮิน่าฮาร์เบอร์ request will buy anything you have to offer โอ้ขายทุกอย่างที่เรามี โอเค น่าสนใจ อ่ะ อันนี้ถึงละ เอา นี่มา ไป
Flagship ready for orders.
มา ด่วนเลยครับ 4 นาที ไม่ไกล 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 นี่อยู่ตรงนี้เอง เสียงเรือระทึกมาก
Greetings, fellow wizards. Pray.
เรียบร้อ ย
Oh, yes.
อ๋อ
Yes.
ใช่ ใช่ ใช่เลย ไป ต่อไป อีกที่หนึ่ง มา <laughs> โอ้ผมใช้ลูกพี่เขา
Do you call it
หนักมากเลย
altruism?
เจ้าหญิงให้เงิน 2,200 ขอบคุณครับ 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 การเงินเราติดลบนะติดลบ เห็นไหม ผมอันนี้ขาดอิฐอีก แล้วก็ อ๋อ ขาดคนงาน ขาด worker อัปเกรดก่อน อัปเกรดไม่ได้เว้ย เพราะว่า เอ้า อ๋อ มัน no warehouse in อ๋อ
Peddlers say there's nowhere to take it.
ขออภัยฮะ มันไม่ได้อยู่ติดถนนนี่ว่า
I'm confident it's ready to go.
นี่ต้องงี้ <laughs> แล้วก็ ปึ๊บ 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 แบบนี้ต่างหากล่ะ โอเค แล้วก็ มีข่าวไม่ดีมาอันหนึ่งฮะ ก็คือมีข่าวเกี่ยวกับโจรสลัดครับ ก็จะมี Riot Change ขึ้นมา ผมขอใส่
I cannot believe
ข่าวปลอมลงไป
that I did not think of this sooner.
เอ๊ะ ทำไมอ่ะ นี่ไป
You've got a knack for this, haven't you?
นี่เป็นเซอร์อาชิบอง อาชิบอล เดี๋ยวจะต้องทำการค้าขายเขาเพื่อจะได้มีเงินเพิ่ม ตอนนี้เงินเราเป็นบวกประมาณนี้อยู่อะ มันถือว่าน้อยมากเลยฮะ 70 บาทเนี่ย พลาดทีนึงก็เรียบร้อยฮะ ติดลบ แล้วก็จะยากจน มาถึงแล้วครับ ท่าเรือของลุงอาชิบอล แล้วก็ถ่ายรูป จึ๊บ ส่งให้เจ้าหญิง จะเอาไปทำไมนะ
Well, if you don't want it, you should share it. I don't need the board telling me whose islands to settle.
แล้วก็เขาก็ จะมา
A mind as fine as jade.
จอดที่ท่าเรือเราด้วย แล้วก็เจ้าหญิงก็ขอบคุณ ทีน
Attention for the Admiral.
ี้
A competitor raised a settlement.
ขอขายนี่แล้วกัน ไหนๆผมก็แบกมาแล้วไง ใช่ไหม <laughs> แล้วเขาก็สนใจถ่านหิน โอเค
I can finally let go that pent-up gas.
เดี๋ยวเอาเรือเรากลับมาก่อน โอ้ย ไม่ได้อยู่กับที่เลย
Coordinates plotted.
คนงาน worker เรา ขาดอยู่ 28 คนน่ะ แต่ว่า มันอัพไม่ได้อะ
Whatever you do, Master, keep doing it.
ติดที่ตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมเปิดอันนี้กัน โอเค เปิดท่าเรือ
Get some rest.
แล้วก็
It's going to be a long voyage.
schooner กัมโบ เป็นเรือธรรมดา แล้วก็มี shipper มี ship of the line ด้วย ก็ โอเคอยู่นะ warehouse นี่ขาด brick 10 อันนี้ก็ขาด brick อีกแล้วครับ ส่วนใหญ่เราจะขาด brick ทั้งนั้นเลย ลองสร้างสักลำแล้วกัน ขาดคนงาน <laughs> ขาดคนงาน โอ้ ตายเถอะ ผมจะต้องเพิ่ม ประชากรอีกแล้ว Farmer Resident ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวผมจะต้องครองเกาะนี้ว่ะ ยึดเกาะนี้ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า เราเทสอะไรได้บ้าง
A wibbly wobbly welcome.
เขาซื้อขนมปังกับสบู่ ถ้าเป็นของเจ้าหญิงอะ
Spring and autumn,
เป็นพวกนี้เหมือนกันหมดเลยแฮะ
summer and winter.
ก็โอเค ถือว่าโอเคฮะ แล้วก็ ของเจ๊คนนี้เขายัง
Heard of trouble lately by any chance?
ไม่ยอมค้าขายกับเรา เดี๋ยวลอง คุยดูสิ โอ้ไม่ 0% เลย <laughs> ก็ แฟต
Hoping to butter my tea cakes, is it?
โอ เค ตีสนิทสักหน่อย แล้วก็ถา มหา quest
Don't mean to blunt your enthusiasm, but there is no work.
ถามหา quest จาก2คน นี้ก่อน
Your help is always very welcome.
โอเค
You're soon.
ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องทำ หมูใช่ไหม ทำหมูกับเบียร์ เดี๋ยวทำหมูก่อน ก่อสร้าง worker นี่ฮะ sausage เขาซื้อไส้กรอกกันนะ ซึ่งฟาร์มหมู นี่นะ ฟาร์มหมู ตั้งเป็น เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งครับ มันจะใกล้ไปไหม นี่ดีกว่า จะได้ใกล้กับ warehouse ด้วย แล้วก็ วาง 1 2 3 4 5 โอเค แล้วก็เราต้องใช้ 2 ที่เนาะ โอเค เพราะว่าเราค้าขายกับ 2 ที่ไง 1 2 3 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ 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 <laughs> ตั้งผิด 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 ไม่ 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 มันต้องเป็นแนวตั้งนี้ 2 3 4 5 โอเค แล้วก็คนงานขาดเยอะ เราอัพเพิ่มไม่ได้เลยเหรอ เพราะว่าเสื้อผ้าเราไม่พอ ต้องทำเพิ่มว่ะ ต้องมีไอ้โรงทำผ้าเนี่ยเพิ่ม ทีนี้พอวางโรงทำผ้าปุ๊บ คนก็ไม่พออีก มาวาง 1 2 3 โอเค 1 2 3 4 5 6 เฮ้ย มือลั่นอีกแล้ว 7 โอเค แล้วก็ผมจะเริ่มทำการเทรดกับเจ๊คนนี้ มีว่างอยู่ลำหนึ่งครับ แล้วก็นี่เนาะ โหลดกู๊ด ไม่มี <laughs> unload good discard cargo เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้คือ click to buy อันนี้ click to sell อันนี้เลือก island โอเคครับ อันนี้ buy เนาะ อันนี้ click to load ผมจะขาย เขาซื้อทุกอย่างที่เราเสนอ ผมจะขายเป็นไม้ครั้งละ 50 ครั้งละ 20 เดี๋ยวนะ ถ้าลบอันนี้ออกเป็นไง อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เราก็ใส่อันนี้ไป แล้วก็ใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ขากลับก็คือ แล้วก็ ปลา 50 ปลาเนี่ย20โอเค แล้วก็ ของคนนี้เราก็จะเซลไม้เหมือนกันเหรอ ก็ปลาเหมือนกันเหรอ ไม่ อันนี้มันจะเป็นการเดินเรือที่ไอ้นี่วุ่นวายไปหน่อยครับ ผมลองแค่นี้ก่อนเนาะ งั้นเอาแค่ไม้ก่อน โอเค ดูซิได้ไหม Cannot be load the storage is empty <laughs> ทำไมงั้นนะ storage เต็ม เอ้ย storage โล่ง ผมจะต้อง limit stock ไว้ที่100 101 โอเค จริงๆ100ก็ยังเยอะไปด้วยซ้ำไป ผมว่า 75 ว่ะ แล้วก็ผมสร้าง trade ตัวนี้ได้ละ trade union แล้วก็ใส่ ของก็ใส่คนลงไป
My trust in humanity.
จะได้เพิ่มความเร็วในการทำงานใช่ปะ เหมือนจะเร็วขึ้นนิดนึงจริงๆครับ
About a favor for a favor.
มี quest มา
Got to do what we can to get by.
พิก <laughs> เรือผมทำงานอยู่อะดิ เนี่ย เรือผมขนของอยู่ ต้องต่อเรือให้เสร็จ จริงๆ กันบน ก็สร้างอีกลำหนึ่ง too many transport อ๋อ มันคนใช้เยอะเนาะ งั้นเดี๋ยวสร้างเพิ่มให้อีกที่หนึ่ง จะได้ไม่แย่งกัน แล้ว เมื่อไหร่จะอัปเกรดไม่ได้ เป็นไง มี income อะไรเพิ่มมาไหม มีแค่ newspaper แล้วก็ ไม่ได้บอกเพิ่มอ่ะ ไม่เป็นไรครับ สร้างฟาร์มหมูแล้วก็ ลืมสร้าง โรงไส้กรอก เราจะเป็น เจ้าแห่งการผลิตไส้กรอก too many เหมือนกันใช่ไหม คือ ฉันก็เข้าใจนะ เฮ้ย โอเคได้แล้ว ชิง กด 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 ช่วงชิงจังหวะได้แป๊บหนึ่ง <laughs>
Spare a thought for us.
มี quest อะไรอีกเนี่ย
Far be it from us to make the foreman work.
Take Photo Firefighter ครับ แล้วตึกดับเพลิงเราอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่ เอ้า มันไม่ snap อ่ะ ก็เนี่ยตึกสถานีดับเพลิงเลยเนี่ย Fire Station เนี่ย กดไม่ได้ คือต้องไกลๆ เอาใหม่ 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 เออ <laughs> มันยากมันเย็นยังวะ ไอทีนี้ถ่ายได้เฉยเลย เอาไป โอเค เขาก็ให้เราสร้างปืนแล้วแฮะ ผมไม่อยากสร้าง เราไม่ได้จะรบกับใคร ผมทำถนนที่เป็น บริกแล้วนะ จะได้ ขนของกันเร็วๆครับ ลากมานี่เลย ไม่ได้ เอาถึงนี่อ่ะ โอเค แล้วก็ ไม่พอ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทำ รูทเพิ่มขายไส้กรอก โอ้ย เรือเราเต็มแล้วเหรอ มันต้องต่อเรือเพิ่มอ่ะเนาะ อันนี้ cannot be load งั้นก็ไม่ขายไม้ก็ได้ ขายปลาอ่ะ 50 นี่แหละ เฮ้ย ไม่ได้ 25 อ่ะ โอเค แล้วก็ เซลปลา อะไรคือ unload โอเค อ่ะ ไป แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสร้างท่าเรือหาปลาเพิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ถูกบังคับให้ไอ้นี่ไว้ อ่ะ ได้ โอเค อัปเกรดได้ยัง เฮ้ย ได้ครับ ปุ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ไหน เอาให้หมด <laughs> ทีนี้มาขาด farmer แทน ไม่เป็นไร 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 เราก็ มาสร้างหมู่บ้าน farmer ทางนี้ เอ้ย ไม่ใช่ น่าเกลียดมาก ก็เดี๋ยวถ้าเหลือสัก10นาทีแล้ว เรือผมยังไม่เสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมก็คงต้องเอาเรือที่ขายของเนี่ยเอา <laughs> ไปส่งของก่อนแล้วกัน
I'm not as scary as you thought, eh?
มี quest ให้ทำ งั้น ทำ quest เลยก็ได้อะ No <laughs> No warehouse in length เลย เดี๋ยวสร้างให้นะ
Ship constructed.
Ah, it's all coming together now.
เรียบร้อย
Coordinates plotted.
เดี๋ยวเปลี่ยนเรือก่อน มาริว่า แล้วก็เลือกนางนี่ แล้วก็เลือก ทูอันนี้ เราก็ขายปลาเหมือนเดิม ขายที่ 25 โอเค ปึ๊บ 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 โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวอันนั้นเราก็ อันนี้แทน อันนี้เราก็ยังมีคาโก้อยู่อ่ะ มา
Steersman!